สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปไกลกันถึงเมืองแพร่ที่ร้านนี้เลยค่ะ สวนชินพัทธ์ ร้านสวนชินพัทธ์ตั้งอยู่บนถนนยันตรกิจโกศล ขับเลยจากตัวเทศบาลตำบลแม่ลายไปประมาณ สอง กิโลเมตร ร้านจะอยู่ขวามือ เริ่มจากคุณอ๋อม ช่วยคุณแม่ทำขนมจีนขยุมขาย มาตั้งแต่เด็กๆ มีช่วงพักจากการทำอาหาร หันมาทำสวนผักขายผักปลอดสารพิษ จนวันหนึ่งก็หันกลับมาทำอาหารอีกครั้ง ทำเป็นร้านอาหารขายในสวนชินพัทธ์และยังคงมีเมนูท้องถิ่นอยู่ แต่ว่าได้เพิ่มเมนูใหม่ๆเข้าไป มีทั้งขนมและเครื่องดื่ม อีกทั้งยังได้คุณไอซ์ลูกชายมาช่วยทำอีกด้วย ส่วนเมนูแนะนำก็จะมีพิซซ่าผักขม สลัด ข้าวจี่ น้ำพริกปูผา ขนมจีนขยุ่ม ยำวุ้นเส้นโบราณ ตำสับปะรดน้ำมะกรูดกุ้งสด แต่ที่พลาดไม่ได้ก็คือ ซี่โครงฮังเลสวนชินพัทธ์ทานคู่กับข้าวผัดน้ำพริกน้ำย้อย ซี่โครงที่ร้านจะหมักกับเครื่องแกงสูตรพิเศษนานกว่า สี่ ชั่วโมง แล้วจึงนำไปอบร้อนด้วยอุณหภูมิต่ำ ทำให้กลิ่นหอม เนื้อนุ่ม บอกได้เลยว่าห้ามพลาดค่ะ ร้านสวนชินพัทธ์เปิดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สี่ สี่ เจ็ด สี่ หก สอง สาม หรือ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ ห้า หก สี่ หก เก้า สาม ใครมาแอวเหนืออย่าลืมแวะมาจังหวัดแพร่ แวะมาทานฮังเลซี่โครงหมูกันนะคะ อร่อยแน่นอน Meet and Eat Confirm